ยกที่3แล้วครับ
เสียไปอินทรีเหล็กตีขวามาเจ้าพ่อเพลงเข่าอยู่แล้วสายคืนสิงห์มาวิน ซ้ายมาสิงห์มาวิน
ไม่มีสะดุ้งไม่มีสะเทือนแล้วครับ
อินทรีเหล็ก สิงห์มาวินอินทรีเหล็กเกาะติดคิดตังได้ไหมยัดไปยัดคืน
โอ้ย
ยัดไปถูกใจเบี้ยวโคราชแล้วเอาดูถีบซ้าย
โอ้โห หมดไม่หมดยุบไม่ยุบเลยครับ ถ้าอ่อนเนื้ออ่อนลมเลยโอ้น่าชมน่าดู ชกกับพลังผมนี่ต้องหัวใจเพชรนะครับ
<laughs> พี่สันโคกลางพี่ไตบอกไม่ห่างนะ กูเนี้ย
ต้นนี่นายไปก่อน
ฮะ
ท้ายๆเราขอมั่งเสียบแล้ว อินทรีเหล็ก สิงห์มาวิน โอ้โห ธาตุทรหดเนี่ยครับ อยู่ที่ธาตุทรหดเนี่ยครับ
ครับ
โอ้ยยกเขา ปลายคางเลยครับ
นี่ครับ
เด้งมา อินทรีเหล็กสิงห์มาวินอินทรีเหล็ก
โอ้โหโอ้โห
สิงห์มาวิน
โอ้โห แฟนๆจากฮ่องกงนี่ร้องเลย
แยก โอ้ ห่วยห่วย
ห้วย
เป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะมาโอ้ยเต็มข้อ
อายาอายา สายไปหนึ่ง
รวบล็อกหมุนตีโต้ตีเข้ามาซ้าย เข่าซ้ายสิงห์มาวินตีเข่าขวาโอ้ยสลับเตะด้วยแข้งซ้ายปักศอกซ้าย
โอ้ สลับ
เข่าขวาในครับอินทรีเหล็ก แต่ว่าเข่าของสิงห์มาวินนี่เดี๋ยวโอ้ยโดนแต่ละเม็ด นี่ถ้าไม่ใช่อินทรีเหล็กแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มียี่ระไม่สะทกสะท้าน เข้าสามเหลี่ยมกรรมการแยกออกมา ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นดูความพยายามของมวยคู่นี้ครับ ความสำเร็จจะอยู่มุมไหนครับ สิงห์มาวินกับอินทรีเหล็ก โอ้ย ออกมาฉายแข้งนะครับสิงห์มาวิน ในขณะที่อินทรีเหล็กพยายามจะคว้าในครับโอ้ย เสียงด้วยหมัดเนี่ยครับ โอ้โห โอ้โห โดดเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
แลมบองส่งยอด 30,000 ครับ ปีเร่งกองรัว ขอบคุณครูกุ้งนะครับครูกุ้ง ชนาพรพีเคแสนชัย
แต่ความจริง
ขอโทษกันครับ
คุณครูนี่อยู่ แถวบ้านกล้วยเจ้าหอบ้านเราเนี่ยครับ
เชิญป๋าหลานเกียรติสุริยะมอบ รางวัลให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ อย่าเพิ่งลง
ผลการแข่งขันก็แดงครับ
อินทรีเหล็กรับรางวัลในลูก
คุณพ่อหลามครับ